เฮยโยแล้วอยู่ผมบูว้า เฮยโยแล้วอยู่หมูอ้วนนะหยิบกับเกม Predator ครับผม PS2 นะเรามารำลึกความหลังกันนิดนึงครับแต่ไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องหรอกมาแบบไอ้นี่ครับเล่นไปเรื่อยเปื่อย <laughs> เพราะมันไม่มีเกมใหม่เล่นเลยอ่ะโอ๊ยอะไรวะระเบิดตื้มเลย นี่ต้องยังไงต่อครับ นี่แหละนี่แหละฟันโอ้โหขาดกระจายเลย มันมีอาวุธอะไรมั่งนี่เอากระตุกเนี้ยทำไมโหลดฉากบ่อยจังล่ะเฮ้ยสวัสดีครับ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยตัวอะไรนี่ดึกโอ้โหตัวขาดกระจายเลยติดเลทหน้าเดินเลยทีเดียวเชียว เฮ้ยจะหายตัว หายตัวแล้ว นี่แน่เกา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 มิดนี่แน่กรงเล็บกรงเล็บเอ้ยไม่ใช่กรงเล็บเรียกอะไรจัดดิจัดดิจัดดิทำไมกล้องหมุนยากจังเลยวะ <laughs> ว้าวมาอยู่นี้ด่าน2ถ้าจำไม่ผิดนะนี่แน่นี่กดตูดอมตะด้วยจังหวะเนี้ยบอกเลยยังไงแกนี่แน่ต่อยเอาตัวหายตัวมันเล่นยังไงวะปิ้ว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  <laughs> เออใช่อย่างโหดอย่างโหดไปไง อะไร อย่างนี้ได้เลยเหรอ เอาลงล่างยังไงบังคับยังไงใครมาอะไรเราวะนี่แน่ตายไหมตายไหมเออเอา แล้วกลับเอาโอ้โหเจ็บนะเจ็บนะตัวเธอนี่แน่นี่แน่นี่แน่มานี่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 เอาไม่ตายด้วยมันคืออะไรวะหายตัวหายตัวแล้วไม่เห็นดิมันต้องไม่เห็นสินี่เอาวะเอาวุ้ยเหมือนเป๊ะเลย Predator ตึบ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  ตึบจับแล้วจ้ะถ้าจับแล้วก็ต้องไปตรงไหนวะตรงนี้แหละถ้าจำผิด ฮึบเอาภาพปกติก่อนได้ไหมเวียนหัวแสบสายตาจริงๆเออมาแล้วกลับมาแล้ว โอเคเอาลวกอีกเอ้ยขอโทษได้ไหม ฮึบ เวรกรรมไม่เสือโดดไม่ถึงอีก อึ๊บนี่ไงตรงนี้แหละแขวนจำได้ มา โดน อะชึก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 อะชึกชึกชึกเรียบร้อยครับจับถลกหนังเรียบร้อยแล้วหนังนี้เลย โอเค เหลืออีก2จุดนะจังหวัดนี้ ต้องหาคนในนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ หายตัวหาเราอ่ะต้องปรับตรงนี้กับเขียวๆนะปึ๊บปึ๊บ เอออะไรวะนี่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 เอานี่นี่นี่เออนี่นี่อ่ะจับแล้วโอเคครับพาไปเที่ยวต่อจังหวัดนี้ครับ ตอนที่2ครับ อาจารย์ชึกชึกชึกอ่ะชึกชึกชึกร้องเลยดูถลกหนังครับ แหม เอาจริงนะมันเป็นภาพที่ติดตามมากเลยตอนเด็กเนี่ยน่ากลัวเลยเว้ย <laughs> เอามีคนด้วยมีสัญลักษณ์แปลกๆด้วย ร้องร้อง ปิ้วปิ้วตึ๊บตึ๊บโอเคแล้วไงต่อตีเนี่ยถีบเลยอ่ะเออ มาจ้ะมาดิยิงอะไรนักยิงอะไรนักปิ้วปิ้วชาร์จด้วยชาร์จเอาชาร์จชาร์จชาร์จยังไงมันล็อกยังไงวะ เออล็อกยังไงก่อน ไม่รู้แล้วล็อกไงไปเอาอีกตัวหนึ่งก่อนดีกว่า เอ้ย ชึกชึกเรียบร้อย3ตัวครับเดี๋ยวจะมีหุ่นยนต์มา ปาดนี่หุ่นยนต์มานี่ อย่างเอา มันเหมือนไอ้นี่นะอะไร The Matrix เลยนะ ไอ้ที่ตอนจบภาค3ที่ยิงอ่ะโคตรเท่อะหุ่นยนต์ตึ๊บตึ๊บปุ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 ๊บเฮ้ยเราต้องไปเคลียร์ นี่เราเป็นอมตะ <laughs> โคตรโกงเลยจังหวะนี้ใส่ทุกสูตรที่มี พอเล่นเกมแบบนี้ก็มีความสุขแปลกๆนะ นี่แหละ นี่แหละนี่ยังไงนี่ยิงปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้วปิ้วโดดโดดหมุนหมุนกลับนี่ล้มเลยว้ายล้มเลยช่วยไม่ได้ล้มแล้วไปอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะไปถลกหัวดีกว่าต้องไปแบบหายตัว หายตัวแล้วก็ถลกหลัง โอ้ยมันเห็นได้ไงเนี่ยนี่ไง โอเคกระโดดแล้วอ้าวอ้าวอ้าวเป็นไงวะ ตึ๊บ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 จิ้ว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  ตึ๊บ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 โอเคกระโดดรับโดดโดดโดดอ่ะมันโดดยังไงวะ นี่ไงอึกจึกจึกโอเคได้หัวกะโหลกมานี่หุ่นยนต์มาครับเป็นวันนี้ ถลกหลังถลกหลังถลกหลัง ได้ยังวะ นี่ไงตึก นี่ไง ร้องดึงเลยโอ้โหเป็นไง <laughs> easy ว่ะว้า ว่าแต่นี้เราจะไม่เห็นได้เลยมีนี่เลย แต่ว่ามันไอ้นี่นะ ลากก่อย กาตายครับเอ้า ว้ายช่วยไม่ได้ไปดีกว่า เอ๊มันมีด่านหนึ่งที่มันต้องสู้กับพวกหมอผีดีกว่า ปิ้วปิ้วปิ้ว <laughs> โคตรชิลเลยจังหวะนี้ ปิ้ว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  เป็นอมตะคดีนี่เองวะ <laughs> ถ้าเป็นเมื่อก่อนจะตายตั้งแต่ปากซอยแล้วอีอะนี่ด่านนี้หรือเปล่าหมอผีเนี่ยใช่ไหม อะไรของเองเนี่ยฮะทำอะไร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  ยิงทำไม ปิ้วปิ้วอุ้ยเอาเพียบเลย เอาเพียบเลยเอาเพียบเลยเอาเพียบเลยอ้าวหมดได้ไงวะใส่สูตรแล้วหมดได้ไงวะเดี๋ยว เอาของก่อนแล้วกัน โอเคเก็บของก่อน นี่แน่นี่แน่โยนระเบิดไปโยนระเบิดไปเรียบร้อยอ้าวหายตัวหายตัวสิเราเป็น Predator เราต้องหายตัว ขี่ไปเลย อาวุธเราไปไหนวะ อาวุธเราอ้าวมันเล่นยังไงวะ <laughs> มันหายไปอ่ะทำไงอ่ะถีบแม่งเลยนี่แน่โอเค <laughs> ปึ๊บตึ๊บตึ๊บไอ้นี่แน่จึ๊บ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 เกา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 ยังไงไม่ได้วะไปดีกว่าทางวันนี้ แล้วในที่สุดบอสก็ออกมาแล้ว ไงจ้าบอสเก่งเลย เราเป็น Predator ครับจังหวะนี้ต้องไม่หายตัวมาดิ มา ไม่หายตัวด้วยเป็นไงล่ะแต่เราอมตะรีนี่อุ้ย ยังไงตีตีตีอ้าวอะไรวะ อะไรอะไรนี่แน่นี่แน่นี่เอาชงเล็บก่อนเฮ้ยมันไม่มีเกียรติเลือดเลยทำไมไม่ตายวะเดี๋ยว ทำไมเจ้าไม่ตายนี่แน่ นี่แน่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 คือเก่าเก่าเก่า โอเคเอ้ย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 เก่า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 เฮ้ยไม่เป็นไรเลย เฮ้ยไม่เป็นไรเลยทำไมไม่เป็นไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวเอา เอ้ยยังไงวะ นี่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 เก่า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 ทำไมมันไม่ตายสรุปเมื่อกี้มันนี่นะเขาเรียกว่าอะไร เอ้ยไปไหนเราโดดไปแล้วจ้าล่วงไหมไปไหนด้วยตามมันบั๊กกันแหละมันไม่มีเลือดนะจะเรียกมาทำอะไรก็ไม่รู้วิ่งไล่ตามทำไมก็ไม่ เอ๊ะคืออะไรวะ เอ้ยไปไหนเราด้วยเจ้าเธอ บอกว่า โอ้เอาจานนี้ไปปิ้ว ปิ้วไม่เป็นไรเลยเพื่ออะไรเนี่ย ข้างหลังก็ไล่ตามทำไมเนี่ยนี่แน่ มันก็ไม่ตายด้วยโดดไปตกเลยตุยไปเนี่ยโอเค เฮ้ยเกาเกาเกานี่เอาวิ่งมาทำไมเนี่ยอะไรวะเนี่ยมาทำไมกันเนี่ยเกาทำไม เอาฉันอยากได้พวกอาวุธอ่ะปืนเอามันไปไหนวะนี่แน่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  มันไม่ตายเว้ยหรือใส่สูตรไปว่าเป็นบั๊กเอาล่วงล่วงเลยกูล่วงเลยทีเดียวเชียว เรียบร้อยครับตุยมันได้วิ่งแข่งแล้วครับ <laughs> เราได้เลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเร็ว เร็วจัด ว้ายตามไม่ทันเรามาก่อนได้ไงวะเอามันยิงงงเลย อะไรเราก็มี อะไรมันยิงเป็นบล็อกเว้ยมันบล็อกเว้ยอ่ะมาตีกันเองเว้ยอ่ะเพื่ออะไรวะเนี่ย เอาวะเอาวะหรือพวกเราวะเราก็จำในเรื่องไม่ได้เลย <laughs> เอ๊ยยังไงวะตีกันเฉยเลยอ่ะ ช่วยเขาได้ไหมเนี่ยแต่ทำไมมันไปหานี่ล่ะ เอ๊ะงงเว้ย ช่วยเขาหน่อยฮะช่วยเขาหน่อยจึ๊ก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 เดี๋ยวเขาฝั่ง ต้องไปไหนต้องตามเขาไปเอายังไงเอาไงยังไงยังไงยังไงจึ๊ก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 โอ๊ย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  โอ๊ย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  มันไม่ตายเลยนะเอามันหายตัวได้เว้ยเฮ้ยมันทุบพื้นด้วยโอ้โหเอาเรื่อง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวตายไหมตายไหมตายไป มันบั๊กหรือเปล่าสงสัยเราจะไม่รอดไปค่อยดีเท่าไหร่เลยโอเค part นี้จะ <laughs> เกม Predator ก็พอแค่นี้จบไปเดียวพอเรื่องจากมัน เขาเรียกว่าอะไรนะ บั๊กอะไรก็ไม่รู้หรือเราใส่สูตรจนเยอะก็ไม่รู้นะ บ๊ายบายมาเล่นหน่อยเพราะหนังมันกำลังมาเราก็อยากดูแม่ไปดูเลย เอ้ยเกิร์ลบ๊ายบาย ปุ้ม <laughs> ปุ้มโดดขึ้นรถได้ไหมขึ้นได้ด้วยเว้ย